สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ podcast Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นน่ะนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆ มารับฟังกันได้เลยค่ะ ขงเบ้งซื้อปลา เรื่องขงเบ้งทำพิธีขอลมขอฝน เรียกลมสลาตันอะไรเนี่ย ยังมีตำนานเล่าขานกัน เรื่องที่ว่าขงเบ้งแน่ใจได้อย่างไรว่า ลมตะวันออกจะพัดกระหน่ำในวันที่สาม ตำนานเขาว่าขงเบ้งกระทำพิธีเพียงหลอกๆ เพราะขงเบ้งตรวจดูดาว ดูฤกษ์บนฤกษ์ล่าง คะเนอยู่แล้วว่าจะมีลมสลาตัน แต่เพื่อความมั่นใจ ขงเบ้งต้องหาหลักฐานยืนยันอีกอย่างหนึ่ง ความจริงตอนทำพิธีนั้น ขงเบ้งอยู่บนดอยลำปินสาร เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นแหละ พอตกมืดค่ำ ขงเบ้งจะแอบหลบไปที่หมู่บ้านชาวประมง ชื่อบ้านป่าป่าตาว เขาเที่ยวไปถามหา ซื้อปลาจากชาวประมงชราทั้งหลาย ชาวประมงพอรู้ว่าขงเบ้งต้องการปลา พากันเปิดท้องเรือ จับปลาสดๆที่ขังเอาไว้ เลือกเอาแต่ชนิดพิเศษ เลิศรสโอชา มาให้ขงเบ้งดู แต่ขงเบ้งส่ายหน้า ตัวนี้ไม่เอา ตัวนั้นก็ไม่เอา ปลาอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง ชาวประมงจึงว่า ปลาดีๆ เราก็มีมากมาย แต่ท่านไม่เอา ท่านต้องการปลาอะไร ก็บอกมา ขงเบ้งจึงว่า ข้าพเจ้าต้องการปลาประหลาด แล้วอะไรเล่า คือปลาประหลาด ก็ปลาที่มันอยู่ไม่เป็นสุขเวลาที่อากาศจะเกิดวิปริตแปรปรวนน่ะ เฒ่าประมงคนหนึ่งนึกขึ้นได้ โพล่งออกมาว่า อ้อ ที่โบราณว่า ปลาหนีชิว เดือนสิบสองหงายท้องแผ่ ไก่ไม่ทันขัน สลาตันก็มาแน่ ใช่ไหมล่ะท่าน ท่านต้องการปลาหนีชิวหรือ เมื่อขงเบ้งได้ยินชื่อปลาหนีชิวก็ดีอกดีใจ ใช่แล้วใช่แล้ว เราต้องการปลาหนีชิวภายในวันสองวันนี้ ถ้าพวกท่านได้ปลาหนีชิวมาละก็ ช่วยนำไปขายให้เรา มีกี่ตัวราคาเท่าใด เราไม่เกี่ยง ข่าวนี้แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวประมงชรา ก็หนุ่มๆต้องไปรบทัพจับศึกหมดแล้วนี่ พากันหัวเราะงอหงาย ปลาอร่อยๆ ขงเบ้งไม่เอา จะเอาปลาหนีชิว แต่เรื่องนี้ยาเส้น หัวเราะไม่ค่อยออกดอกนะ ก็ปลาหนีชิว มันปลาอะไรเล่า ค้นหาคำแปลได้มาคำเดียว ว่าปลา
Loach,
ท่านว่าปลา
Loach,
ชอบอยู่ก้นแม่น้ำ รูปร่างคล้ายปลาช่อน ปลาควาย ใครเคยอยู่เมืองฝาหลั่ง รู้ว่าปลา
Loach.
ตรงกับปลาไทยว่าอะไร มาบอกกันบ้างเด้อ แม้ปลาหนีชิวจะหายาก แต่ก็ให้บังเอิญชาวประมงสองคน จับปลาหนีชิวหงายท้องได้สิบกว่าตัว จึงรีบนำไปให้ขงเบ้ง ขงเบ้งมองด้วยความปิติยินดี แล้วให้รางวัลชาวประมงไปอย่างงาม ก็ในคืนนั้นเอง ฟ้ายังไม่ทันสาง ลมสลาตันก็พัดมา แล้วการสับประยุทธ์ก็เริ่มขึ้น ชาวประมงจึงค่อยนึกออกว่า ที่แท้ขงเบ้งไม่ได้อยากกินปลาหนีชิว เพียงแต่ต้องการยืนยันว่า ลมสลาตันจะมาแน่หรือไม่ นับว่าขงเบ้งวางแผนรอบคอบหลายชั้น ประกันความสำเร็จอย่างแยบคาย ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ